สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพรสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำเด้อจ้าพี่น้อง
สีหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเฮงๆรวยๆ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ ยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพรสีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าไม่น่ามาบนมาหน้ามา2ตัวบนดับ2ตัวบนเลยเนาะจ้าจากแนวทางของอันแอดนาคิโนเนาะจ้ะดับบนคือดับ7ว่าซั่นงวดที่แล้วดับ8ออก530ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ งวดนี้ดับ7บนว่าซั่นพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาแล้วค่ะพี่น้องคะแนวทางเลขวิ่งสงขลาว่าซั่นเพิ่นบอกว่าเด่นบนล่างงวดนี้เก้าเด้อว่าซั่นเอาแนวทางของผู้ใดรอแนวทางเลขวิ่งสงขลาแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ มักอาจารย์ท่านใดก็จังจวดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอันชุดเต็มเสือสั่งฟ้าว่าซั่นค่ะพี่น้องคะแนวทางชุดเต็มเสือสั่งฟ้าเนาะค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า65 35 36 60 50 30เนาะจ้ะ3ตัวมีอยู่ที่635 630และ560อันนี้คือแนวทางชุดเต็มเสือสั่งฟ้าพี่น้องมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นในโลดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนแพนเลขฝันว่าซั่นแอดแพนแพนละว่าเนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางเลขฝันเพิ่นบอกว่า270 70กับ72เท่านั้นว่าซั่นจากแนวทางของแอดแพนแพนเนาะพี่น้องเนาะ มักกะจังจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นเนาะค่ะจากแนวทางเลขฝันแอดแพนแพนว่าซั่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขมหาเฮงว่าซั่นพี่น้องค่ะ31/7/66ว่าซั่น81กับ31ว่าซั่นเอามักจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนแอดจิตจาว่าซั่นแอดจิตจาแล้วบอกว่าเด่นบนอยู่ที่ เด่นบนอยู่ที่2เนาะจ้ะ2ตัวแอดจิตจาอยู่ที่82 52 23ข้างล่างเด่น0 01 06 02 3ตัวบนอยู่ที่952และ652เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นผู้ใดมักแนวทางของแอดจิตจากระจังแคปหน้าจอเด้อจ้าพี่น้องจ้า ฝากไปกดติดตามเพจให้ยายไพศรีนำแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพจชื่อเพจว่ายายไพศรี Channel คือกันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากเห็นหน้ายายไพศรีกลับไปติดตามอยู่ทางเพจเนาะค่ะเป็นยายไพศรีทางไลฟ์สดทางลงคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลงคลิป หวยคือกันนี่ก็ลงเป็นตัวเลขก็ลง คลิปทำกินก็ลงเนาะพี่น้องฝากกดติดตามเพจให้ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องเขาไปเบิ่งได้หลายเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของซุ้มกอกิตติวสันพี่น้องมาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาเด่นเก่ากับ7ฟัน7เนาะจ้า70 71 72 73 75เนาะจ้าแล้วก็909 19 29 39และ59อันนี้คือแนวทาง2ตัวล่างรอเพิ่นตัดอีกรอบนึงถ้าเพิ่นตัดมากก็จะเอามาลงให้เนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางซุ้มกอจิตติแต่ว่าเป็นแนวทางล่างเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขตารางแนวทางของ หนุ่มสกลเพิ่นบอกว่ามักกะจวดจาดโลดเดอร์ว่าซั่นพี่น้องคะมาเบิ่งเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าไหมมาดูจ้างวดที่แล้วเข้าอีหยังเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วเข้าคู่โต๊ด50กับข้างล่าง6ตัว1เนาะจ้ะมาเบิ่งงวดนี้ค่ะเลขตารางเพิ่นอยู่ที่5 6 2 3 4 9 0 1จับเอาเด้อว่าซั่นพี่น้องเอาขั้นมากะจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ มักตัวใดกระจวดตัวนั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบาวเล่าไต่วสันพี่น้องคะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่างบหน่อยจวดจาดเด้อวสันจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า615 645 2ตัวอยู่ที่15 51 61 54 45และ56เนาะค่ะเนาะเน้นๆกับเพิ่นเน้นก็สิเป็น64 46เนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของเพิ่นบอกว่าบาวลาวไต่วสันเนาะพี่น้องเนาะมักกะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะเป็นแนวทางของอาจารย์ธีรพัฒน์เนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นล่างว่าซั่นพี่น้องคะมี50 14 09และ32มักกะจังจวดน้ำเพิ่นเนาะค่ะอันนี้คือเป็นแนวทางบ่าวลาวใต้ว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า เน้นเพิ่นบอกว่าซื้อหวยแล้วบ่โยมว่าซั่นพี่น้องจ๋าเพิ่นบอกว่าเนาะเพิ่นบอกว่า914 140 2ตัวอยู่ที่1440และ09สำหรับผู้ใดมักแนวทางบ่าวซื้อหวยแล้วบ่โยมว่าซั่นพี่น้องอ่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปโค้งสุดท้ายคนคอหวยเนาะค่ะคนคอหวยแล้วสรุปมาแล้วพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า238 2ตัวเน้นก็คือ32กับ382 28เป็นตัวรองเนาะจ้ะแนวทางเทิงคนคอหวยเอาไปรวยว่าซั่นค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุป2ตัวล่างเน้นๆฟาดมาโค้งสุดท้าย70กับ74เอาไปรวยเลยว่าซั่นพี่น้องอัน70ดังกับจวด74ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางคนคอหวยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอาจารย์สมคิดว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาเด่นบนล่างวิ่งอยู่ที่5 7 8ว่าซั่นเม็ดเดียวคอรอเด่น7ว่าซั่น2ตัว3ตัวอยู่ที่0 2 7 0 3 7 0 7 5เนาะจ้ะ2ตัวก็2 7 3 7 0 7 7 5กลับนำในเด้อว่าซั่นกันเมินนะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า2 5กับ3 5ว่าซั่นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างผู้ใช่เนาะค่ะเด่น7ตัวเดียวเน้นๆพี่น้องสีมาว่า70นี่ลีติค่ะพี่น้องค่ะจากแนวทางปูชัยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า2ตัวบนเด่นชนอยู่ที่ว่าสั้นแนวทางชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเพิ่นบอกว่า2สูตรชนกันอยู่ที่36กับ16เนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของปูชัยปูชัยบ่นะตีเล็กเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง2ตัวล่างเนาะจ้าหรือว่าเด่นล่างแอดมาลีเนาะค่ะเด่นล่างอยู่ที่1และ4เพิ่นบอกว่า01 04 31 34 71และ74มักกะจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นเลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางของอันเลขวิ่งวงในว่าซั่นอันนี้คือว่าแอดบิวเนาะค่ะเนาะเลขวิ่งวงในงวดที่แล้วเด่นล่าง2มา62เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่ง0 10ล้านว่าซั่นพี่น้องอันนี้ก็คือกันกับแนวทางของคนกทมเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมากะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะมักอาจารย์ท่านใดก็จังจวดจาดเนาะพี่น้องเนาะว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพฤหัสเพิ่นเปลี่ยนว่าแอดบราวนี่เนาะพี่น้องเนาะเด่นบนตัวเดียวอยู่ที่5ว่าซั่นพี่น้องผู้ใดมักหากะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางบราวนี่2โตมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างว่าสั่นงวดที่แล้วเข้า26ข้างล่างเนาะจ้าเนาะงวดนี้มาตามต่อจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า2ตัวมาได้ทั้งบนและล่าง24 25 34และ35ว่าติดดับกับ35 34กับ35เนาะพี่น้อง ถ้าไม่ติดดับสายแข็งเนาะค่ะ จวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องแนวทางแอดพฤหัสหรือว่าเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าบราวนี่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคำว่าปิดท้ายเดี๋ยวแนวทางวิ่งตัวเดียวล่าง2สูตร เดินดี15งวดแล้วแนวทางเด่นล่างตัวเดียวของแอดรัชนกงวดที่แล้วเด่น2เนาะจ้ะงวดนี้เด่น9ล่างตัวเดียววิ่งล่างตัวเดียวเน้นๆของแอดรัชนกอยู่ที่9ว่าซั่นพี่น้องเอาขั้นมักแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะถ่ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทาง ให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า